วันที่หนึ่ง เช้าแล้วเช้าสดใสวันใหม่หมอกหนาเหลือเกิน วันนี้เราจะมาขายพรมเราชื่อแกรี่ ใครอะ ฮัลโหลเฮ้ย ว่าไงแกรี่ นี่ชื่อเทอร์เนอร์ ทำงานเช้าจังเลยอะ ใช่แล้วล่ะวันนี้จะเป็นวันที่ยุ่งมากเลยกับใช่แล้วเพราะฉะนั้นรีบไปให้พ้นหน้าได้แล้วฉันรีบโอ้หยาบคายกับเด็กจังเลยนะแกรี่ อ่ะตอบดีๆหน่อย โชคดีนะแกรี่ เดี๋ยวผมจะไปเล่นที่สวนสาธารณะนะบ๊ายบาย บ๊ายบายไปซะแล้ว ตามเขาไปไหม ว่าไงหนู มาเล่นด้วยกันไหม ว่าไงแกรี่เป่ายิงฉุบไหม อ่ะฉันเลือกหิน แกรี่นายแพ้แล้ว อยู่เดียวไม่ได้หนู พี่ไปทำงานแล้วนี่ร้านเราใช่ไหมข้างๆสนามเด็กเล่นเลยแกรี่ Carpet Value โหมืดจังเลยร้าน ฮัลโหล เอาละได้เวลาเริ่มวันแล้ว ฉันต้องเปิดไฟก่อนจากนั้นก็เปิดป้ายสลับป้ายเอ้ยสับป้าย นี่เหรอ นี่เนาะไฟ มันก็ไม่ได้สว่างขึ้นเท่าไหร่เลย ห้องนี้มีไฟไหมมืดจังเลยนี่ไฟ มีพรมสีฟ้าสีเขียวสีฟ้าสีขาว ทำไมสีฟ้าไม่เยอะจัง มาลูกค้ามาหรือยังสลับป้ายก่อน เอาลูกค้ามาใช่ไหม ปึ๊บ มายัง ร้านเปิดแล้วนะ ฮัลโหล ไม่มีใครมาเลย นี่มาแล้วลูกค้าคนแรกของเรา คุณหัวโต สวัสดีฮะ ว่าไงแกรี่ ฉันต้องการพรมใหม่อ่ะไปใส่อพาร์ตเมนต์ ขอสีฟ้าได้ไหม ได้เลยได้เลยเดี๋ยวไปดูหลังร้านให้นะกับก็จะทำให้แหละถ้าคุณพูดขอร้องดีๆ แหมหยาบคายใส่ลูกค้าอีก อ่ะได้เลยครับได้เลยครับ ขอบคุณนะแกรี่ พรมสีฟ้าโอเค ฟ้าไหนมันมีสองฟ้ามันมีฟ้านี้กับฟ้านี้ เหมือนกันไหมเนี่ย ฟ้านี้แล้วกันนะ ได้แล้วพรมสีฟ้าเอาไปเลยครับ ขอบคุณนะ เป็นพรมที่ดีจังเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันจะเอาไปวางเดี๋ยวนี้เลย โอเคฮะให้ทิปหรือเปล่า ใช่ทิปหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ากระป๋องอะไร นี่เรามีกระป๋องทิปด้วย ปึ๊บ พรมราคา$167โอ้ 4,500 เกือบ 5,000 อยู่นะ ฮัลโหลนี่ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว หนึ่งนะครับคุณลูกค้า คุณสวมแว่น คนนี้ชื่อแพทว่าไงแกรี่ พอดีภรรยาฉันเอดิทส่งฉันมา เราต้องการพรมใหม่เพราะว่า เธอคิดว่าพรมอันเก่ามันมีผีสิง เธอเนี่ยคิดว่าไอ้เจ้าพรมนั่นมันขยับเองได้ทุกครั้งที่เราออกจากบ้าน ขอพรมสีขาวได้ไหมเอาแบบมีลายด้วย ได้เลยเพื่อนได้เลยแพทเดี๋ยวฉันไปดูให้นะไม่อยากให้อีดิทต้องรอหรอกโอเคได้เลยแพท ขอบใจมาก พรมสีขาวที่มีลายมันก็มี2อันนะตรงนี้ก็ใช่ เอานี้ก็ได้ ลายไหนอะลายคอสนี่มันลายอะไรอะ นี่มันเหมือนลายมะลายลายเดียวกันหรือเปล่า นี่มันเป็นลายกาแฟคนละสีกันเขาจะเอาสีดำหรือเปล่าเอานี้ก่อนแล้วกันนะ ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ แล้วเราจะวางพรมยังไง วางกลับได้ไหม เปลี่ยนได้เลยเนาะ พรมนี้ ลายครอส นี่ ขอบคุณนะแกรี่ ฉันหวังว่าเธอจะชอบมันนะ ไม่งั้นพรุ่งนี้นายได้มาเจอฉันอีกรอบหนึ่งแน่ บ๊ายบายถือดีๆนะพรมมันหนัก คนแถวนี้นี่ชอบพรมกันเนาะ ขายดีๆ สวัสดีครับร้านเปิดแล้วนะมีใครมาอีกไหมเจ้าหนูไปหรือยัง เจ้าหนูยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ ฮัลโหล นี่ฉันคุยกับแกรี่อยู่หรือเปล่า นี่ใครเอ่ย ใช่แล้วครับนี่คือร้าน Gary's Carpet Value ให้ผมช่วยอะไรไหม ช่วยงั้นเหรอ นี่นายเรียกมันว่าแบบนั้นเหรอ ฉันรู้นะว่าร้านนายจริงๆแล้วมันคืออะไรนายซ่อนมันไปได้ไม่ตลอดหรอก ในไม่ช้านี้ทุกคนก็จะได้รู้ โทรมาขู่เราด้วยอะร้านคู่แข่งหรือเปล่า นั่นมันเรื่องอะไรกันนะ เป็นคนโทรแกล้งแน่เลย ฉันเหนื่อยแล้วสิวันนี้ปิดร้านไวหน่อยดีกว่าขายไปแค่2คนเองเปิดไม่ถึง10นาทีเลยปิดร้านแล้วปิดไฟแล้วก็สับป้ายเอ้ยแล้ว สลับป้าย ปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไม้ด้วยอ่ะ แล้วก็สับป้าย เฮ้ย นั่นใครอ่ะ ต้องมีคนมาแกล้งฉันแน่เลย พอแล้ววันนี้ พรุ่งนี้หวังว่าจะดีกว่านี้ ฮัลโหล เจ้าหนูระวังนะมันมีคนแปลกหน้าอยู่แถวนี้ด้วยยืนเหม่อๆอยู่คนเดียวอะ วันที่2 สวัสดีฮะ นั่งรอรถเมล์เหมือนกันเหรอ เมืองนี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกแปลกจังเลยนะ คุณมาจากแถวนี้หรือเปล่าหรือว่าคุณหมายความว่าไงที่มันแปลก ทุกๆอย่างมันรู้สึกแบบแปลกๆมากเลยอ่ะเหมือนกับว่ามันมีอะไรกำลังเกิดขึ้นอยู่ ฉันขอเพ่นก่อนละ โอเคครับ ไม่อะมันเหมือน Silent Hill เหรอ ก็แค่หมอกนะ แต่วันนี้น้องเขาไม่มาแล้วนะเฮ้ยน้องอยู่ข้างบนเฮ้ยแกรี่ข้างบนนี้ เปิดร้านอีกวันแล้วเหรอ แล้วก็นะแกรี่ฉันบอกอะไรหน่อยได้ไหม อะไรเทอร์เนอร์ ก่อนหน้านี้มันมีชายคนหนึ่งอ่ะ เขาถามคำถามเยอะมากเลยเกี่ยวกับคุณน่ะ แต่ผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ผมสัญญา โอเคหนูเล่นไปนะ เล่นกับเราไหม เราขึ้นไม่ได้อะเราอ้วนเกินปีนไม่ได้ ดูแลตัวเองนะไอ้หนูอย่าให้ตกมาขาหักล่ะ เรามาตั้งร้านตรงไหนเนี่ย มันดูไม่มีใครเลยอะแถวนี้ ตรงนี้มีร้าน ของชำ แต่ว่ามันถูกบาร์ทิ้งไว้ ปิดกันไว้หมดเลยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ดัตเตอร์ไหน ไปเปิดร้านเปิดร้าน แล้วลูกค้าเขาเดินมาแล้วก็ขับมาสุดทางสุดซอยแค่นี้เนี่ยนะ แล้วรถเมล์มันจะมาทำไมอะซอยแบบนี้ ไปไปไปคิดมากเปิดร้าน เปิดไฟด้วย ฉันได้ยินเสียงรถมาส่งของด้วยล่ะ ไปรอรับของดีกว่า เอากล่องมาใส่หลังร้าน หนึ่งนะขอเปิดไฟก่อนใจเย็น เรามีประตูหลังร้านหรือเปล่า ไม่มีเนาะร้านมีแค่นี้เองอะ ห้องน้ำก็ไม่มี เฮ้รถมาส่งของ ไม่มีพนักงานมาเซ็นรับอะไรเลยเหรอ คนขับไม่มีเลย รถผีสิง อ่ะ ไว้ไหนเอ่ย ฮัลโหล ใครเอาหัวมาใส่ขวดเนี่ย แล้วกล่องไว้ไหนเนี่ย นี่เหรอ ไอ้นี่อะไรเนี่ย collectible ไปไปไปให้ไวขนของเข้าร้านขนของเข้าร้านเดี๋ยวลูกค้ามาเราเปิดป้ายแล้วด้วย เปิดป้ายแล้วลูกค้าก็ไม่มาอยู่ดี สั่งมาเพิ่มอะไรแกรี่ผมเหลือเต็มร้านเลยเนี่ย แค่นี้ยังขายไม่ทันเลยสั่งเพิ่มแล้วเดี๋ยวก็ขาดทุนหรอก เดี๋ยวร้านเจ๊งนะ แล้วรถส่งของคันเดียวนี่มาส่งแค่4กล่องเหรอ ขาดทุนตายพอดี หนึ่งนะอีกกล่องหนึ่งจะเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณก็ได้ไปแล้วเฮ้ย ใครเนี่ย โทนี่ ดูเหมือนว่านายจะมีของมาเติมแล้วนะ มีของดีในนั้นหรือเปล่าอ่ะ ฉันอยากได้ของ Exclusive มากเลยอ่ะ ไอ้โทนี่นี่ตกใจหมดเลย พอดีฉันมีพรมใหม่ด้วยล่ะสั่งมาจาก Import มาเลยเนี่ยของดี อุ้ยของดีของดี ฉันอยากได้มากเลยอ่ะหลังจากที่ฉันซื้อจากร้านนายไปครั้งที่แล้ว เข้าไปในร้านกันเถอะ เดี๋ยวก็ถีบร่วงเลยโทนี่ คนในเมืองนี้รู้สึกว่าจะรู้จักเรากันหมดเลยนะ อ่ะโทนี่เอาอะไร มา เอาเลยจัดเลยแกรี่ ฉันเนี่ยเห็นนายถือพรมสีเขียวเข้ามา ขอหน่อย มันดูดีมากเลยอ่ะ สีเขียวเหรอ นี่สีเขียว พรมสีเขียว สวยตรงไหนเนี่ยพรมสีเขียวไปปูอะไรเนี่ย อ๋อแล้วก่อนนะ นี่แหละของดีของดีเฮ้ยมีคนเมาหลังด้วยระวังนะ ดีเหมือนทุกทีเลยแกรี่ ดีเหมือนทุกทีเลยดีมาก ดีมาก โทนี่โอเคหรือเปล่าเนี่ย ฉันว่านายต้องไปแล้วนะโทนี่ เออฉันโอเคดี เดี๋ยวฉันไปแล้ว ฉันจะ enjoy ฉันจะชอบไอ้เจ้าพรมนี้มากเลย ไว้เจอกันนะแกรี่ ตกลงนี่เราแปลกหรือว่าคนในเมืองนี้แปลกกันแน่ แล้วคุณคนนี้เขาจะเอาอะไรเนี่ยให้ช่วยอะไรไหมทำไมดูเหมือนจะร่วงเลย พี่ได้หลับมาหรือเปล่าเนี่ย อ๋อไนเตอร์เหรอ คุณรู้ใช่ไหมว่าคุณกำลังทำผิดอยู่นะ แต่คุณก็ยังทำมันอ๋อนี่เขาคุยกับเรา นี่คุณเป็นใครอ่ะแล้วต้องการอะไรเนี่ยใช่คนที่โทรมาเมื่อวานหรือเปล่า นายรู้ว่าฉันต้องการอะไร ฉันอยากให้นายหายไปซะ นายแล้วก็ไอ้เจ้าธุรกิจใสๆของนายเนี่ย ธุรกิจที่ไร้เดียงสา นายทำร้ายฉัน แล้วตอนนี้ฉันก็จะทำร้ายนาย เร็วๆนี้ เอาเดินมาเหมือนคนเมาจะร่วงจะร่วงวิ่งกลับไปได้เฉยเลย ไอ้หนูระวังนะมันมีคนแปลกหน้าด้วยอ่ะ ไอ้หนูไปไหนแล้ว ใช่คนนี้หรือเปล่าไอ้หนูเรา ว่าไงไอ้หนู แกรี่ เดินพาผมกลับบ้านหน่อยสิผมกลัว ไอ้เจ้าชายหลอนๆคนนั้นน่ะมันเขาเดินมาหาผมอีกแล้วอ่ะ เขาไม่ปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวเลย ช่วยผมหน่อยสิโอเคเทอร์เนอร์เดี๋ยวฉันพากลับบ้านให้ ขอบคุณนะแกรี่ รู้สึกปลอดภัยขึ้นมาเยอะเลยอ่ะ อยู่ใกล้ๆผมไว้นะ เตรียมกันหรือเปล่าเนี่ย จ้างเด็กให้พาเราออกไปนอกร้าน ปิดร้านก่อนเอาปิดไม่ได้ด้วย ล็อกร้านไหมเนี่ยเดี๋ยวมีคนมาปล้นนะ ไอ้หนูระวังนะ บ้านหนูอยู่ไหนเนี่ย แล้วนี่บ้านใครเนี่ยไม่ใช่บ้านหนูเหรอ หนูไม่มีเพื่อนเหรอ มาเล่นคนเดียวทุกวันเลยเนี่ย เหงาตายพอดี ไหนบ้านหรือยัง ได้ยินไหม ผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆด้วยอ่ะ เหมือนกับว่ามีคนกำลังหายใจ เฮ้ย อีกแกคิดว่าแกเนี่ยจะซ่อนอยู่หลังพรมของแกได้หรอฮะแกรี่ ทุกๆรอยเย็บทุกๆ pattern บนลายพรมเนี่ยมันเป็นแค่คำโกหก ไอ้เจ้าหนุ่มเนี่ยไม่รู้หรอกแต่เดี๋ยวเขาก็ได้รู้เองทุกคนก็จะได้รู้ ฉันจะแสดงให้พวกเขาเห็นว่าแกเนี่ยขายอะไรกันแน่ เอาแล้ว แกรี่ เอาลักพาตัวไอ้หนูไปแล้ว ไม่เรื่องนี้ไม่จริงนะ ไอ้เจ้าชายคนนั้นน่ะ เขาตามฉันมาทำไมอ่ะแล้วเขาต้องการอะไรจากเด็กคนนั้น ฉันต้องล็อกร้านแล้วฉันต้องคิด เขาไม่รู้หรอกเขาไม่ควรจะรู้เลยเขารู้ไม่ได้ ไปทำอะไรมานะแกรี่แล้วลักพาตัวเด็กไปทำไมเนี่ยคนนั้นน่ะหิ้วเด็กไปแล้ว รีบปิดร้านเร็วแกรี่ แกรี่นายเป็นคนไม่ดีหรอแกรี่ เอาปิดร้านปิดร้าน วันที่3เงียบเหงาเหลือเกินวันนี้ไม่มีเด็กมาป่วนเราแล้ว ฮัลโหล โอ้โอ เรามีประตูหลังร้านไหมเราอ้อมเข้าหลังร้านแทนได้ไหม เขามาดักกระทืบเราหรือเปล่านะ ไปไม่ได้ด้วย สวัสดีฮะทำอะไรกันน่ะ ฮัลโหล คืออะไรเนี่ยวี แกรี่ เราเห็นนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนั้นน่ะ ไม่ต้องห่วงนะแกรี่เราจะเก็บความลับของนายไว้ให้ ไอ้เจ้าคนนอกอะมันหยุดเราไม่ได้หรอก ใช่แล้วล่ะแกรี่ไม่ต้องกังวลไปนะ เดี๋ยวเราจะคอยสอดส่องให้ ไอ้เจ้าคนนั้นน่ะมันหยุดเราไม่ได้หรอกอ๋อนี่รวมหัวกันทั้งเมืองเลยเหรอทำอะไรก็ไม่รู้ อ๋อแล้วก็นะแกรี่ฉันชอบไอ้พรมที่ฉันซื้อไปวันก่อนมากเลยอะสัมผัสของวัตถุดิบที่มันใช้เนี่ยวัสดุที่มันใช้เนี่ยมันอ่อนเหลือเกินเหมือนกับผิวหนัง แต่ฉันหมายความว่ามันเหมือนกับขนแกะดีๆเลยอะคุณภาพดีที่สุดในเมืองนี้เลย นายเนี่ยดูแลเรามาเสมอเลยนะแกรี่ คนอื่นเนี่ยเขาไม่เข้าใจหรอกแต่เราเข้าใจ ไอ้เจ้าชายแปลกหน้านั้นน่ะเขาคิดว่าเขากำลังช่วยแต่เขาไม่เห็นหรอกนะว่านายมอบอะไรให้กับเมืองนี้ แพทเดินเข้ามาใกล้ขึ้นแล้วก็ค่อยๆลดเสียงเขาลง ทุกพรมเนี่ยมีเรื่องราวของมันและเราก็ภูมิใจที่ได้เดินบนมัน ขอบคุณนะแพท ฉันกะอยู่แล้วเชื่อว่าฉันเนี่ยเชื่อคุณได้กับ ช่วยสอดส่องดูคนอื่นให้ด้วยโอเคขอบคุณนะแพท ได้เสมอแกรี่ได้เสมอช่วยกันจนถึงตอนจบนั่นแหละเพราะว่านายคู่ควรแล้ว แกรี่ ฉันหมายความว่าเราแค่ต้องการให้สิ่งต่างๆอ่ะมันเหมือนเดิมไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง ชายคนนั้นน่ะ ชายที่ชอบถามคำถามอ่ะเขาทำให้ผู้คนคนอื่นเขากลัวนะ ฉันก็ไม่ได้เข้าใจเรื่องทั้งหมดหรอกแต่ว่าถ้านายบอกว่าทุกอย่างมันโอเคงั้นฉันก็จะเชื่อใจนายแล้วกันนะ ไม่ต้องกังวลนะเอ็ดดี้นายปลอดภัยกับฉันแล้วหยุดสงสัยฉันสักทีเอ็ดดี้ นายก็รู้นี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกที่ขี้สงสัยอ่ะ ขู่เขาซะแล้ว ไม่ต้องกังวลนะเอ็ดดี้ ใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะนายดูแลฉันประจำเลย สงสัยฉันแค่ตื่นตระหนกไปหน่อยอ่ะโทษทีนะแกรี่ เมืองนี้มันอะไรกันนะ มีอะไรอยู่ในร้านนี้หรือเปล่าร้านค้า ลัคกี้เลน อ๋อมันไม่ใช่ร้านค้านี่มันเป็นโรงโบลิ่งให้ตายสิเรื่องนี้มันเริ่มที่จะไปเยอะแล้วนะไปไกลแล้ว ถ้าแค่ฉันเปิดร้านไปเรื่อยๆแล้วก็พวกเขาก็จะได้เห็นว่าทุกอย่างมันปกติดี แค่ ทำซะว่าทุกอย่างมันปกติ ใช่แล้วล่ะเปิดร้านยิ้มขายพรม เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นลานโบลิ่งไม่ใช่ร้านค้า ไปกันหมดแล้วลูกค้าเรา และลูกค้าเราก็เปลี่ยนพรมใหม่บ่อยมากเลยนะ เปิดร้าน เปิดไฟด้วย มีใครดักตีหัวในร้านหรือเปล่าใช่ไหม ไม่มีเนาะ เปิดร้าน สวัสดีฮะ ต้องการพรมไหมคนนี้ชื่อดีมากสวัสดีครับ ผมเนี่ยได้ยินมาว่าคุณขายพรมคุณภาพสูงเหรอ ใช่แล้วล่ะ คุณไม่ได้มาจากแถวนี้ใช่ไหม นี่ผมไม่เคยเห็นคุณมาก่อนเลยอ่ะคุณอาศัยอยู่แถวนี้หรือเปล่าใช่แล้วครับ อ๋อใช่แล้วครับพอดีผมเพิ่งกลับบ้านมาจากรถทิปอ่ะ ก็เลยอยากจะได้ของฝากดีๆสักหน่อย ผมขอพรมสีแดงที่มีลายสีเหลืองได้ไหม จัดให้จัดให้เป็นของฝากใช่ไหมพรมสีแดงลายสีเหลือง มีไหม ไม่มีเหรอ ไม่เห็นมีเลยอ่ะมีแต่ผมสีแดงแต่ว่ามันไม่ใช่ลายสีเหลืองนะคุณ เอาไหม ไม่เอาเหรอ ออกมาถึงอันนี้เหรอ ผมก็นึกว่าเป็นสีเหลือง เอาได้แล้วครับพรมสีแดงลายสีเหลือง อ๋อนี่มัน perfect มากเลย ฉันชอบสีมันจังเลยอ่ะ โดยเฉพาะสีเหลืองนี้เนี่ย ไปวางในบ้านผมแล้วมันต้องดูดีมากแน่เลย ว้าวลูกค้า happy แต่ไม่มีใครให้ทิปเลยนะ กระป๋องทิปเรายังโล่งอยู่เลยอ่ะ โมชิโมชิ ฉันว่านายต้องเริ่มระวังมากกว่านี้แล้วนะแกรี่ ร้านของนายเนี่ยมันเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนเลยไม่ได้ล็อกประตู หยุดเล่นเกมพวกนี้ได้แล้วนะ นี่นายทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวนายก็ได้รู้แหละเร็วๆนี้ เร็วๆนี้ แล้วเด็กคนนั้นน่ะนายพาไปไหนแล้วฮะลักพาตัวไปฮัลโหล เฮ้ย ใครทำร้านเราเลอะเทอะฮะ เลอะเทอะหมดเลย ปิดไฟเราอีก ที่เราทำเป็นคนเดียวหรือไงฮะ หันหลังก่อน ชวบ ปิดม่านเราด้วย อะไร ไม่เห็นหรอกไม่ได้กินเราหรอก สวัสดีฮะ ว่าไงแกรี่ ได้เวลามาสะสางกันแล้ว นายแล้วก็ธุรกิจของนาย นี่นายเป็นใครเนี่ยต้องการอะไรเนี่ย นี่นายจำฉันไม่ได้หรอฮะ ก็แงอยู่แล้วละ นายไม่เคยจำหน้าเลย จำได้แค่พื้นผ้า ฉันชื่อแดเนียล แล้วแกน่ะก็เปลี่ยนภรรยาของฉันให้กลายไปเป็นพรมของแก เอาคนมาทำเป็นพรม ซัดเลยแกรี่ซัดหน้ามันเลยเรามีชาวเมืองมาช่วยอยู่ วันที่3วิวของแดเนียล เอาสลับมาแล้วกลายมาเป็นแดเนียลซะแล้ว ลักพาตัวเข้ามาไหนเนี่ย โอ้โหมีถังน้ำมันพร้อมเลย แต่ว่าคนในเมืองเขาก็ใช้พรมเหมือนกันนะเขาก็รู้ความลับเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ว่าคนนี้แดเนียลเนี่ยโดนคนในเมืองมากระทืบแน่เลย อ้าวว่าไงแกรี่ตื่นหรือยังทำไมดูตัวเตี้ยจังเลย อ๋อนี่เทอร์เนอร์ไม่ใช่แกรี่อย่าทำร้ายผมเลยนะ นี่พาผมมาทำไมเนี่ย ฉันรู้ว่าเธอกลัวนะไอ้หนูแต่ว่าฉันไม่ได้มาทำร้ายเธอนะเทอร์เนอร์ ฉันพาตัวนายออกมาเพราะว่าแกรี่ต้องการทำร้ายนาย คุณหมายความว่าไงอ่ะเขาก็เป็นแค่ชายขายพรมเท่านั้นเอง ทุกคนเนี่ยบอกว่าเขาเป็นคนที่ทำดีกับพวกเรามากเลยนะ ก็นั่นน่ะคือสิ่งที่เขาต้องการให้หนูเชื่อยังไงล่ะแต่ว่าหนูก็รู้สึกได้ไม่ใช่เหรอไอ้เจ้าพรมนั้นน่ะกลิ่นของมันน่ะ แกรี่ใช้ผิวหนังของผู้คนมาทำพรม นั่นคือสิ่งที่เขาทำกับภรรยาของฉัน และคือสิ่งที่เขาจะทำกับเธอ ไม่ไม่ไม่คุณมันโกหกนั่นไม่ใช่เรื่องจริง แกรี่ไม่ทำร้ายผมหรอก มันคือความจริง เดี๋ยวฉันจะจัดการเขาซะคืนนี้ ฉันจะไม่ปล่อยให้เขาทำร้ายใครทำร้ายเธอหรือว่าใครทั้งนั้น ฉันว่าฉันถือถังน้ำมันไปดีกว่าตอนที่ฉันไปร้านแกรี่เอาไปแล้วถังน้ำมันถังเดียวเหรอนี่ตั้งเยอะ แล้วทำไมไอ้หนูเขาถึงมึน หมดสติแบบนั้นน่ะ ลากตัวมายังไงให้ไอ้หนูเขาเป็นแบบนี้เนี่ย มาละถังน้ำมัน แล้วทำไมพรมมันถึงดิ้นได้อะถ้างั้น มันล่วงมาเองนะ แล้วเราจะทำยังไง แต่เวลาเผาที่นี่แล้ว เงียบๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าแกรี่เขาอยู่หลังร้าน ทำไงลาดตรงไหน ไหนอะ ใส่ลาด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  อย่าเสียงดัง แกรี่รู้ตัว ทำอะไรหลังร้านนะแกรี่ไฟก็ไม่เปิด ลาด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 ให้ทั่วเลยลาดให้ทั่วเลย นี่แหละลาดใส่พรมด้วย จะได้ติดไฟง่ายๆ ผิวหนังมนุษย์ติดไฟหรือเปล่า แต่ผิวหนังมนุษย์คนหนึ่งมันจะทำพรมไซส์ขนาดนี้ได้เลยเหรอ มันมีให้ใช้เยอะขนาดนั้นเชียว แล้วแกรี่ก็มีพรมเยอะมากเลยนะ แล้วไอ้หนูคนนั้นเขาจะมีผิวหนังพอไปทำไอ้นี่ไหมเนี่ยตัวนิดเดียวเอง เสือพวกนี้เนี่ย เอาละได้เวลาลุยกับแกรี่แล้ว เขาน่าจะอยู่หลังร้านนะ เอ้ยแกรี่ ออกมาเร็ว ไม่ได้ยินเหรอหูหนวกเหรอ แกโผล่มาอีกแล้วเหรอ ได้เวลาจบเรื่องนี้แล้วแกรี่ จบเรื่องนี้ไอ้เจ้าโง่ ต่อให้แกฆ่าฉันก็ตามชาวเมืองนี้ก็จะยังต้องการพรมที่ฉันขายอยู่ดี เขาต้องการฉัน ไม่แกรี่เรื่องนี้มันจบแล้วไปด้วยกันนี่แหละ เพื่อภรรยาของฉัน Epic montage โยนไม้ขีดไฟ เผาร้านแกรี่ทิ้งเผาตัวเองด้วย โอ้โหเดินออกมาเท่ๆซะด้วย ตายไหมเนี่ย ขอบคุณที่มาเล่น และไอ้คนที่กลายเป็นก้อนลูกชิ้นนี่เป็นแกรี่หรือว่าแดเนียลเนี่ย เดินออกมาไม่เป็นอะไรเลย เอาละครับก็จบไปแล้วเนาะกับ Side Hustle เป็นเกมเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างผมเล่นแต่ซิลซองช่วงนี้ ก็หวัดกินด้วยเสียงก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ผมจะพยายามอัพวิดีโอให้ถี่ขึ้นนะถ้ามีเวลา เหมือนเดิมลิงก์อยู่ใต้วิดีโอใครสนใจไปดูกันได้ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ